อีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราสามารถดูแลสุขภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย NTREO Multiplus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เน้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเกรดพรีเมียมถึง สิบเอ็ด ชนิด เรียกได้ว่ารวมดาวเลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวแรกเป็นสารสกัดจากถั่งเช่าที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเขาคือยาอายุวัฒนะของร่างกาย นี้ใช้ถั่งเช่าสีทองที่เพาะเลี้ยงในระบบปิด ไม่ต้องกังวลเรื่องของสารปนเปื้อนแล้วก็มั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพค่ะ สอง สารสกัดจากโสมซึ่งถือว่าเป็นราชาของสมุนไพรพิถีพิถันคัดเลือกมาเฉพาะช่วงอายุ สี่ถึงหก ปีที่ให้สารสำคัญจินซีโนไซด์ได้อย่างเหมาะสมที่สุดในการดูแลสุขภาพ สาม สารสกัดจากเห็ดหลินจือสีแดง ซึ่งมีสรรพคุณอย่างมากค่ะในการดูแลสุขภาพปรับสมดุลแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน สี่ สาหร่ายสีแดงที่ให้สารแอสตาแซนธินตัวนี้หลายคนรู้จักอยู่แล้วก็เป็น super antioxidant ที่ให้ประโยชน์กับผิว ช่วยลดฝ้ากระชะลอวัย หก เบต้ากลูแคนจากยีสต์นอกจากนี้นะคะยังมีโคเอนไซม์ คิว สิบ สารสกัดจากเปลือกองุ่น L-arginine alpha lipoic acid สารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส แคลเซียมแอสคอเบตซึ่งทั้งหมดนี้นะคะถูกวิจัยแล้วค่ะว่าให้สารสกัดทั้งร้อนและเย็นในสัดส่วนที่สมดุลและพอเหมาะและเหมาะกับใครบ้างหนึ่งก็คือคนที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมต้องการชะลอความเสื่อมของเซลล์ต้องการปรับสมดุลต้องการเสริมภูมิคุ้มกันคนที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับหรือผู้ที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายในระยะพักฟื้นทานง่ายค่ะเพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนค่ะครบจบในเม็ดเดียวจริงๆ